สื่อการเรียนการสอน วิชาวัสดุศาสตร์หนึ่ง เรื่อง ประโยชน์ของวัสดุ ระดับประถมศึกษา โดยกระผมนายวรุฒ สุขตะกั่ว ครูสรชตำบลตูมใต้ กศนอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ประโยชน์ของวัสดุ ในชีวิตประจำวันมีการนำวัสดุมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้สอย ซึ่งวัสดุเหล่านั้นล้วนมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป วัสดุมีได้ทั้งที่ได้จากธรรมชาติ เช่น ไม้ หิน ดิน ทราย เหล็ก ขนสัตว์ และเส้นใยพืช และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเรียกว่า วัสดุสังเคราะห์ ซึ่งสร้างขึ้นด้วยกระบวนการทางเคมี เพื่อใช้ทดแทนวัสดุจากธรรมชาติที่ขาดแคลน เช่น พลาสติก โฟม เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ เป็นต้น การนำวัสดุต่างๆ เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ จึงจำเป็นต้องเลือกใช้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้สอยด้วย การเลือกใช้วัสดุในชีวิตประจำวัน การนำวัสดุไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จำเป็นต้องเลือกใช้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานดังนี้ หนึ่ง วัสดุที่มีความยืดหยุ่น เช่น ยาง นิยมนำมาใช้ทำของเล่นต่างๆ เช่น ตุ๊กตา ลูกบอล นอกจากนี้ยังนำมาทำของใช้ต่างๆ เช่น ทำยางรถยนต์ ยางวงสำหรับใช้รัดสิ่งของ สายยาง ยางยืด เป็นต้น สอง วัสดุที่มีความแข็ง เช่น โลหะชนิดต่างๆ นำมาทำโครงสร้างอาคาร เครื่องบิน รถยนต์ อาวุธต่างๆ เครื่องมือช่าง เช่น ประแจ ไขควง น็อต เป็นต้น สาม วัสดุที่มีความเหนียว เช่น โลหะชนิดต่างๆ ใช้ทำโซ่ รอก เส้นลวด มุ้งลวด เส้นเอ็น นำมาทำสายเบ็ดตกปลา ไม้เทนนิส เอ็นไม้แบดมินตัน เป็นต้น สี่ วัสดุที่มีสมบัตินำความร้อน ได้แก่ โลหะต่างๆ ใช้ทำภาชนะหุงต้ม เช่น หม้อ กระทะ กาต้มน้ำ เป็นต้น ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อน เช่น พลาสติก ไม้ ใช้ทำส่วนประกอบของภาชนะหุงต้ม ในส่วนที่เป็นด้ามจับ ห้า วัสดุที่มีสมบัตินำไฟฟ้า ได้แก่ โลหะต่างๆ เช่น ทองแดง ทองคำ อลูมิเนียม ใช้ทำสายไฟ ปลั๊กไฟ ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่น ไม้ ยาง พลาสติก ใช้ทำอุปกรณ์เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วหรือไฟดูด กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ